ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับประธานกองทุนหมู่บ้านของเรานะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอแนะนำตัวเนาะ
ค่ะ
เป็นประธานกองทุนหมู่บ้านชื่อบุญส่งเมืองเดชครับ บ้านวังแดง11ตำบลวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับวันนี้นะครับผมก็อยากจะถามกับท่านประธานนะครับว่า ในมีวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับ ที่จัดตั้ง กองทุนหมู่บ้านแห่งนี้ขึ้นมาครับ
ก็เป็น กองทุนหมู่บ้านเนี่ยเป็นแนวคิดจาก รัฐบาลเนาะที่เขาส่งเสริมเพื่อที่ให้ชาวบ้านได้ช่วยเหลือตัวเองก็คือมีทุนในหมู่บ้านนั่นเอง ตั้งแต่ปี 2544 ทีนี้ทางหมู่บ้านได้รับเงินจัดสรรมา 1 ล้านบาท ก็เอามา บริหารจัดการกับหมู่บ้าน เพื่อที่จะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็ ให้ชุมชนมีรายได้นั่นเอง แนวคิดตั้งแต่แรกๆก็คือ กองทุนหมู่บ้านเนี่ยอยากจะสร้างโอกาสสร้างรายได้ พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนลดความเหลื่อมล้ำ เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ที่จะให้พึ่งพาตนเอง ด้วยหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง
ครับแล้วก็ต่อมานะครับ อยากจะถามว่ากองทุนหมู่บ้านนะครับ มีสมาชิกจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็มีหน้าที่แตกต่างกันเป็นอย่างไรบ้างครับ
จำนวนของสมาชิก ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับข้อมูลเบื้องต้นก็คือหมู่ 11 จะมีครัวเรือนอยู่ 385 ครัวเรือน ประชากรจะมี 1,100 คนเศษเนาะ แต่ทีนี้ว่าจำนวนของสมาชิกเนี่ยในระเบียบแรก ๆ เลยเราก็จะให้สมาชิก 1 ครัวเรือนเป็นสมาชิกได้แค่ 1 คน นะครับ ทีนี้ สมาชิกตอนนี้จะมีสมาชิกที่เป็นสมาชิกของกองทุนหมู่บ้าน 159 ครัวเรือน นะครับ ซึ่ง จะต้องได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหมู่บ้านนี่แหละในเรื่องของการ สร้างโอกาสให้เขาสร้างรายได้ก็คือเป็นบุคคลที่จะต้องให้ชุมชนได้ดูแล ก็วัตถุประสงค์ก็คือ เป็นการเสริมสร้างและก็พัฒนาศักยภาพ นะครับของ หมู่บ้านด้วยของคณะกรรมการด้วย และก็ของสมาชิกที่เข้ามาเป็นสมาชิกด้วย แล้วก็เพื่อที่จะให้ เขาเรียกว่า ให้ชุมชนได้มีความร่วมไม้ร่วมมือมีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในเรื่องของการ บริหารเงิน แล้วก็ ทางกองทุนก็จะเป็นในเรื่องของทุนเพื่อที่จะไปหา เรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆ ที่เราส่งเสริมให้เขาได้ เรียกว่าเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ใหม่ๆเข้าในชุมชนนั่นเอง
ครับแล้วก็ต่อมานะครับอยากจะถามท่านประธานนะครับว่างบครั้งแรกที่ได้มาครับเป็นจำนวนกี่บาทครับ
งบครั้งแรกเลยเนี่ย นะครับก็เป็น งบที่ได้รับการจัดสรรจากรัฐบาลนะครับ ปี 2544 จำนวน 1 ล้านบาท นะครับแล้วก็เพิ่มทุนมาให้อีก 1 ล้านบาท นะครับ และวังแดง 11 เป็นกองทุนในระดับ 3A ก็ได้มาอีก 400,000 นะครับเป็น 2 ล้าน 4ได้ เงินจากโครงการเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ตามแนวประชารัฐ นะครับก็ได้นำมา ก่อสร้างร้านค้าประชารัฐ 500,000 บาท เอามาปรับปรุงร้านประชารัฐนะครับในปี 2560 เนี่ย จำนวนอีก 200,000 บาท และได้รับโครงการบริหารจัดการจากประชารัฐเนี่ยนะครับโครงการประชารัฐเอามาทำโครงการ บริการอุปกรณ์จัดงานชุมชนปี 2561 จำนวน 300,000 บาทก็คือ มีโต๊ะมีเก้าอี้มีเรื่องเต็นท์มีบริการชุมชนมีเรื่องชุมชนมีจัดงานก็สามารถเอาไปใช้ได้ และก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นของประชารัฐก็คือ มาสร้างโรงเรือนตลาดชุมชน ในปี 2565 อีก 200,000 บาทนะครับก็เป็น โครงสร้างโรงเรือนที่จะทำเป็นตลาด แต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จยังงบประมาณต้องขอต่อ ประมาณนี้
ครับแล้วก็รายรับรายจ่ายของกองทุนนะครับมีอะไรบ้างครับ
รายรับก็ของกองทุนหมู่บ้าน นะครับก็จะเป็น รายรับที่ได้จาก ดอกเบี้ยของสมาชิกที่กู้เงิน นะครับของกองทุนไป ทางกองทุนมีระเบียบก็คือ ดอกเบี้ยร้อยละ6 บาทต่อปี นะครับ6 บาทต่อปี นี่คือรายรับ ในส่วนของรายจ่ายเมื่อเราบริหารจัดการของกองทุนไปแล้วทุกสิ้นปีเราเก็บเงินคืนพร้อมดอกเบี้ย เราก็จะเอาดอกเบี้ยเนี่ยมาจัดสรร ใน 100% แยกออกเป็น 30% สมทบกองทุนบัญชีหนึ่ง นะครับ อีก 10% เป็นประกันความเสี่ยง นะครับ 25% เป็น ค่าบริหารจัดการของ ค่าตอบแทนกรรมการนั่นเอง นะครับอีก 20% เป็น เงินสาธารณประโยชน์เอาไปใช้กับประโยชน์งานบุญงานบวชงาน ต่างๆที่ชุมชนร้องขอมาทั้งโรงเรียนทั้งวัด แล้วแต่นะครับ เช่นงาน ส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ นะครับรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุผู้ยากไร้ ขาดอุปกรณ์เรื่องห้องน้ำหรืออะไรต่างๆก็จะ ช่วยเหลือในส่วน ที่เป็นของชุมชน เนาะแล้วก็ ในส่วนของการบริหารค่าดำเนินงานและอื่นๆก็ อยู่ในจำนวน 100% นั่นเอง ครับ
ค่ะวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณประธานกองทุนหมู่บ้านนะคะที่มาให้ความรู้และข้อมูล สำหรับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ